สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับคีย์บอร์ดจากแบรนด์ Durgod นะครับ เป็นคีย์บอร์ดไซส์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ด ปุ่มนะครับ ในชื่อรุ่นว่า เค หก สอง ศูนย์ ดับเบิลยู ครับ สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ ชื่อรุ่นอย่างที่บอกไปคือ เค หก สอง ศูนย์ ดับเบิลยู Corona Corona เนี่ยเป็นชื่อสีของเขานะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเขามีหลากหลายสีนะฮะ ก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะฮะ โดยตัวนี้ฮะจุดเด่นคือเป็นคีย์บอร์ดที่สามารถใช้งานแบบไร้สายได้ รองรับทั้ง Mac และ Windows หรือว่าจะเป็น iOS ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ที่สำคัญครับตัวนี้มีไฟด้วย ที่สำคัญสามารถถอดเปลี่ยนปุ่มได้หรือว่าเป็นแบบ hot swap นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวคีย์บอร์ดแล้วก็รูปร่างหน้าตากันเลยดีกว่าครับ มาครับ เรามาดูตัวกล่องตัวนี้กันเลยนะฮะ กับ Wireless Mechanical Keyboard เค หก สอง ศูนย์ ดับเบิลยู Corona Corona นี่คือชื่อสีนะ แบรนด์ Durgod นะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานแบบ Bluetooth Wireless แล้วก็ ยู เอส บี นะฮะ ก็คือใช้แบบสายก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบไร้สายก็ได้ ที่สำคัญครับ เป็น hot swap สามารถถอดปุ่มเปลี่ยนได้นั่นเองนะฮะ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นรายละเอียดฟีเจอร์สเปคต่างๆนั่นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แล้วก็เป็น layout ของคีย์บอร์ดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นแบบ TKL แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นกล่องแบบสองชั้นแบบนี้นะฮะ อืม เรามาแกะดูเลยครับ แกะออกมาครับ นี่แพ็คมาอย่างดีนะฮะ ก็ใครที่อยากได้คีย์บอร์ดแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะ แล้วก็สีสวยมาก โอเค เราแยกไว้ก่อนนะ เรามาดูว่าอุปกรณ์เขาเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ ก็จะมีตีนตุ๊กแก หัวแปลงอะแดปเตอร์ครับ ก็จะเป็น Type C Type A นะ สายสำหรับการใช้งานกับ ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะ สำหรับใครที่แบบอยากจะใช้แบบเชื่อมต่อสาย หรือว่าก็เอาไว้ชาร์จด้วย สำหรับเรื่องของการใช้แบบไร้สาย นี่คือที่ดึง Keycap นะครับ นี่ และนี่คือที่ดึงปุ่ม ก็ Hot Swap ครับ สามารถเปลี่ยนปุ่มได้ตามต้องการเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันบ้าง นี่คือคีย์บอร์ด Durgod เค หก สอง ศูนย์ ดับเบิลยู ก็มาดูปุ่มกันครับ ปุ่มนะฮะ เป็น Red Switch Kailh นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อ Type C อยู่ตรงนี้ครับ ที่สันคีย์บอร์ดด้านบนนะฮะ พร้อมกับสวิตช์เปิดปิดนะ นี่พอเปิดมาปุ๊บจะมีแสงไฟครับ ลองดูดีๆฮะ เดี๋ยวเราปิดไฟแป๊บหนึ่งนะ ปั๊บ นี่ ก็จะมีแสงไฟครับ เมื่อเราปิดไฟเรียบร้อยแล้ว สวยงามนะ มันกำลังกระพริบเนี่ยก็คือกำลังหาสัญญาณการเชื่อมต่ออยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่ออะไรนะ เรามาดู layout กันต่อครับ จะมีปุ่มเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ที่เป็นพวกชุด Print Screen ต่างๆนะครับ ปุ่ม delete แล้วก็ปุ่ม arrow นะครับ แสงไฟเนี่ยจะเป็นสีขาวอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้มีสีอื่น แล้วก็ไม่ได้เป็นไฟ อาร์ จี บี ครับ ไม่ได้สามารถปรับได้แต่อย่างใดนะฮะ จะเป็นสีแบบนี้เลย อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถดึงปุ่มได้เพื่อเปลี่ยนครับ ปึ๊บ ดึงออกมาฮะ อันนี้คือลักษณะปุ่มครับ คุณสามารถไปซื้อปุ่มแยกมาเพื่อเปลี่ยนได้นะ ก็จะมีขาหน้าสัมผัสแบบนี้ฮะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นไฟนะฮะ อ่า ก็ถือว่าดีครับ ดีเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบคีย์บอร์ดแบบ hot swap แบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไป มันจะมีเขี้ยวของมันครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดนะฮะ เพราะว่าถ้ามันผิดด้านเนี่ย มันจะกดไม่ลงอยู่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูที่ตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปรับระดับ สอง ส่วนนะ สอง step เป็นแบบเตี้ยนะฮะ แล้วก็แบบสูงขึ้นมาหน่อย เหมือนกันครับ สอง step อืมแล้วก็อันนี้เป็นจุดตัวเก็บตัวรับสัญญาณนะ อืม นี่ฮะ ก็ไม่ต้องกลัวหายแล้วก็ไม่ต้องมานั่งหาครับ เก็บซ่อนไว้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เรียบร้อยดีครับ แจ่มมากอันนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ Durgod อยู่ตรงกลางนะฮะ อืม มียางรองสี่มุม แค่นี้ก็เหนียวหนึบแล้ว ส่วนเรื่องของแสงไฟครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะ ใครที่ไม่อยากได้แสงไฟครับ มันก็จะมีนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหม เปิดได้ปิดได้นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ และตัวนี้ครับก็รองรับทั้ง iOS คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะฮะ รองรับหมดเลยนี่ Mac Windows ได้หมดนะครับ ทำมาเพื่อการนี้อ่าโอเคครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ ทีนี้โอเค เรามาลองฟังเสียงกันบ้างครับตอนนี้เรามาดูเรื่องของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ โดยซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยใช้ชื่อว่า DURGOD Zeus Engine นะครับ ซึ่งใครที่มีอุปกรณ์ของ Durgod อยู่เนี่ย มันก็จะ detect แล้วก็โชว์เป็นสีส้มแบบนี้นะฮะ ตอนนี้เราติดตั้งไว้อันเดียวนะฮะ แต่ว่า Durgod อย่างที่บอกไปมีหลากหลายรุ่นมาก หลากหลายสีด้วยนะครับ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็การปรับแสงสีต่างๆนะฮะ เมื่อเรากดมาที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าคุณจะปรับปุ่มอะไรเป็นยังไงบ้าง เขาเรียกว่าเล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ได้ มัลติมีเดียก็ได้นะฮะ หรือว่าปุ่มไหนคุณจะไม่ใช้คุณก็ปิดไปได้นะครับ เออ อันนี้คือการใช้งานซอฟต์แวร์ของเขานะครับ ถือว่ายืดหยุ่นมากๆเลยนะฮะ อันนี้การใช้งานร่วมกับปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกโปรไฟล์ได้นะครับ แล้วก็สามารถเซฟได้ครับ มี onboard memory ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับการ launch โปรแกรมขึ้นมานะฮะ ใครที่ต้องการแบบกดหนึ่งปุ่มเป็นคีย์ลัดเพื่อเปิดโปรแกรมก็ใช้ได้นะฮะ เยอะจริงๆ Lighting ก็มีครับ โดยลูกเล่นไฟของเขาจะไม่ได้มีการปรับแต่งโทนสีนะ แต่ว่าจะเป็นลูกเล่นเรื่องของทิศทางการหมุนของเอฟเฟกของเขานั่นเองนะฮะ นี่เราลองกดให้ดูนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับพวกคีย์บอร์ดมีไฟนั่นแหละนะครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนสีไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็มีพอสมควรนะฮะ นี่ลองดูครับ อืม อันนี้ React นะ ก็สำหรับเวลากดปุ่ม มันก็จะขึ้นตามปุ่มที่เรากดนะฮะ เลเซอร์คือยังไงครับ เลเซอร์ ดูสิ อ่า ก็จะไล่เฉดไปอย่างนี้ฮะ Ripple อันนี้เป็นเอฟเฟกต์พวกการกดต่างๆ Custom ก็สามารถมาปรับได้เห็นปะมันไม่มีสีให้เลือกนะ ปรับได้แค่ความสว่าง อืม ลมหายใจครับ เอา wave ดีกว่า wave เป็นยังไงฮะ อ่า ไล่เฉดครับ ก็เลือกได้ครับ บนล่างซ้ายขวา ก็ประมาณนี้ฮะ มาปรับเล่นกันได้ แต่ผมชอบอันนี้มากเลย ที่มันเป็น Ripple เนี่ย กดแล้วมันกระจาย มันเท่ดี จบไปแล้วนะครับกับคีย์บอร์ดไซส์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นแบบ แปดสิบเจ็ด ปุ่มนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคีย์บอร์ดโทนแบบนี้ ไซส์แบบนี้ฮะ Durgod เค หก สอง ศูนย์ ดับเบิลยู Corona นะครับ ก็สำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยมีหลายสีนะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปวิดีโอกันได้ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ให้นะครับ ก็โดยสรุปเลยคีย์บอร์ดจุดเด่นๆตัวนี้คือ หนึ่งแหละมีไฟนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนปุ่มได้เป็น Kailh Red Switch ที่สำคัญครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าเป็นแบบ Wireless นะฮะ หรือใครจะเชื่อมต่อแบบใช้สายก็ได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับแต่งปุ่มต่างๆของคีย์บอร์ดตัวนี้ได้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน กลางๆ ใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูสเปคเพิ่มเติมกันได้นะครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ และเพิ่งมาชม CompleteTV นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ